พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้มีโอกาสได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ทูลถามธรรม ของชีวิต ของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งให้ชื่อสมมติว่า โยมหนุ่ม โยมหนุ่ม เป็นผู้ชายที่มีความ ขยันมุ่งมั่นตั้งใจ ทำความดี แต่บนเส้นทางชีวิตของโยมหนุ่มนั้น ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นเลย มีทั้งกรรมวิบากเก่า ที่ตามมากีดขวาง บางครั้ง ก็มี กิเลสและตัณหา ที่ครอบงำ บางที ก็เลยทำให้โยมหนุ่ม รู้สึกเป็นทุกข์ใจมาก เพราะไม่ว่าจะพยายาม ทำความดี ในแบบไหน พยายาม ละต่อสิ่งไม่ดียังไง ก็จะต้องมีเหตุ ให้พ่ายแพ้ คือทำดีไป ก็เหมือนจะไม่เห็นผล จะละต่อการทำไม่ดีเท่าไหร่ ก็จะต้องมีเหตุ ให้ไปเผลอทำ ผิดหรือว่าทำ ไม่ดี ก็เลยทำให้ โยมหนุ่ม เป็นทุกข์ใจมาก ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดาในวันนี้ จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะทูลถามพระองค์ถึงปัญหาชีวิต ของโยมหนุ่มนะเจ้าค่ะ พระองค์เจ้าขา การที่เราคิดดี ปรารถนาจะทำดี แต่เรามักจะเจออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นกิเลสตัณหาหรือกรรมเก่ากรรมใหม่ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นรวมตัวมันครอบงำ ทำให้เรา ทำไปเหมือนจะไม่เห็นผลการทำความดี ทำให้เราเหนื่อยท้อใจ ทำให้เราต้องพลัดพรากผิดพลาดไปทำในสิ่งที่ไม่ค่อยดีอยู่ เป็นเพราะอะไรล่ะเจ้าคะ แล้วเราจะต้องทำยังไง เราถึงจะพ้นจากสิ่งนั้นนะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ก็ตั้งใจฟังให้ดี รวมถึง โยมหนุ่ม ก็ด้วยนะลูก ตั้งใจ นั่งขัดสมาธิเถิด พระยาธรรมเอง ก็จะได้พิจารณา ดูตาม ดูด้วยสติและปัญญา ดูด้วย ความรู้แจ้งเข้าใจคำว่า ชีวิต อย่างแท้จริง ดูให้เห็น ทั้งชีวิต ที่เป็น กายหยาบ ชีวิต ที่ซ่อนอยู่ใน โลกทิพย์ คือ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ที่ส่งผลมาให้มี ดวงชะตาชีวิตแบบนี้ มีชะตาชีวิตของโยมหนุ่ม และมี โยมหนุ่มขึ้นมา ลูกเอ๋ย หลับตาภาวนาให้ดี แล้วน้อมจิตตาม ให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงเถิดว่า ในอดีตกาลก่อน โยมหนุ่มนั้น เคยได้เกิดมา เป็นคนที่มี ยศ ที่สูง มีอำนาจอยู่ในมือ สามารถชี้เป็นหรือชี้ตาย ให้คนอื่น โยมหนุ่ม ได้ใช้อำนาจ สิ่งที่ตนนั้นมีอยู่ ในการ ฆ่าบุคคลผู้อื่น ไว้หลายคน อาจจะด้วยความโกรธแค้น อาจจะฆ่าด้วยปัญหา ในณตอนนั้นที่มีต่อกัน แต่ก็ได้ฆ่า คนอื่นไว้ หลายดวงจิต ได้ก่อกรรม เอาไว้ มากมาย ในกาลก่อน เมื่อกลับมาเกิดในภพนี้ หลังจาก ที่โยมหนุ่มพ้นกรรมจากนรก ก็เลยมี ดวงชะตาชีวิต เป็นอย่าง ที่เป็นทุกวันนี้ เพื่อชดใช้กรรม ของตน การทำความดี ก็เลยต้องฟันฝ่าหน่อย ก็เลยต้องทดสอบหนัก โยมหนุ่มเอ๋ย ชะตาชีวิตของคนเรานั้น มาจาก การกระทำของตน ทั้งในอดีต ที่ส่งผลมารวมถึง การกระทำในปัจจุบันด้วย ฉะนั้นชีวิต หรือชะตาชีวิตที่ลูกเจอ มันก็เกิดมาจาก ผลการกระทำ ของลูกเองทั้งนั้น การที่ลูกนั้น ทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงาน หรือว่าจะทำ สิ่งที่จะทำให้ลูกนั้น ได้รับ ได้ประสบพบ กับความสุขความเจริญในชีวิต ก็เลยเหมือน มีสิ่งขัดขวาง หรือทดสอบลูกนั้นหนัก การที่จะได้รับ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ก็เหมือนจะมีเหตุ โดนกีดขวางออกไปไม่ให้ได้รับ นั่นส่งผลกรรมมาจาก ที่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ใช้อำนาจที่ตนมีอยู่ ฆ่าผู้อื่น บัดนี้ พอจะได้ตำแหน่งที่ดี มีหน้ามีตาขึ้นมาบ้าง ก็เลยมีกรรมตรงนั้นมาขวาง ทำให้ต้องพลัดพรากจาก ความสมหวัง ในหน้าที่การงานหรือความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตไป โยมหนุ่มเอ๋ย รวมถึงการทำความดีก็ด้วย เวลาถ้าทำดีกับใคร ช่วยเหลือใคร ก็มักจะโดน ทำร้ายน้ำใจกลับคืนอยู่เสมอเสมอ นั่นก็เป็นเพราะว่า ยังมีผลของกรรมไม่ดี ที่เคยโกรธแค้นฆ่าผู้อื่น เงาไม่ดีนั้นยังคงติดตัวลูกอยู่ กรรมวิบากนั้นยังส่งผลมา ครอบงำ จึงทำให้ลูกนั้น ยังดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ไม่ว่าจะทำดี แต่ก็เลยยังดู ไม่ดี โยมหนุ่มเอ๋ย ชีวิตของลูกนั้น ถูกความโกรธ ความหลง ความโลภ ถูกสิ่งเหล่านั้นครอบงำ ให้สร้างกรรมหนักเอาไว้ในอดีตกาลก่อน กลับมาในภพนี้ ก็เลยมีเชื้อเหล่านี้ มาคลุมจิตของลูก ให้ตกเป็นทาส ของเชื้อเหล่านี้ และไม่สามารถ ที่จะเอาชนะ เชื้อกิเลสเหล่านี้ได้เลย ก็เลยทำให้ลูกนั้น ปล่อยวางไม่ได้ เลยยังยึดอยู่ กับสิ่งที่ทำยึดอยู่ หลงอยู่กับชีวิตที่มี ยึดและลุ่มหลง ในชีวิตที่จะดีหรือไม่ดี กลายเป็นความจริงจังกับชีวิต มากเกินไป ปล่อยวางไม่ลง ก็เลยทำให้ กลายเป็นทุกข์ เช่นนี้ละลูก โยมหนุ่มเอ๋ย จงตั้งใจภาวนา ทำจิตให้นิ่งๆ แล้วค่อยๆตรึกตรอง ทบทวนดู ถึงสิ่งที่คลุมลูกนั้นอยู่ แล้วค่อยๆฝึกฝนจิตของลูก ให้ทำความดีให้ได้ ด้วยพลังของสมาธิ ด้วยพลังของสติปัญญา แล้วค่อยๆทำดี ไปเรื่อยๆ สั่งสมไป โดยที่ไม่ต้องไปโหยหา ผลที่จะส่งกลับมา บัดเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ว่าทำดีไปแล้ว ต้องเจอกับสิ่งที่ดี เพราะชีวิตของคนเราทุกคนนั้น ย่อมมีเหตุที่มาของมัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดี หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันก็มีเหตุที่มาของมันทั้งนั้น บางคนเกิดมา บางทีก็อยากจะทำความชั่วบ้าง แต่ก็ทำไม่ลง ทำไม่ได้ แม้จะโดนคนอื่นเบียดเบียนหนักเท่าไหร่ก็ตาม ก็ไม่สามารถทำกรรมชั่วกลับคืนสู่คนเหล่านั้นได้เลย เพราะมีผลบุญ มีคุณงามและความดี ที่คนคนนั้นได้สั่งสมเอาไว้ ส่งผลมา ค้ำหนุนค้ำชูจิตดวงนั้นเอาไว้ ไม่ให้ตกต่ำลงไป เลยไม่สามารถทำชั่วได้เลย ไม่ว่าตนก็อาจจะคิดว่าเจ็บใจขนาดนี้ ทำคืนเลย แต่ท้ายที่สุดก็วางลงปรงได้ และไม่สามารถแก้แค้นหรือทำคืน ไม่สามารถตั้งกรรมชั่วได้ มีบางชีวิตบางดวงจิตที่เกิดมา รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก และพยายามทำสิ่งที่ดี พยายามแล้ว แต่ก็ไม่สามารถ หนีพ้นอำนาจ ของ กรรม ที่ไม่ดีที่ตนก่อไว้ ที่ส่งผลมา ไม่สามารถหนีพ้น อำนาจของกิเลส ที่เข้ามาครอบงำไม่สามารถหนีพ้น อำนาจของกรรมชั่ว ที่ตนเคยก่อเอาไว้ได้ ท้ายที่สุดแล้ว ก็ต้องพ่ายแพ้ โดนฉุดดึงไป ทำในสิ่ง ที่ไม่ดี อยู่ร่ำไป ทั้งที่คิดดี แต่ไม่สามารถ ทำดีได้ โยมหนุ่มเอ๋ย ชีวิตของลูกนั้น ก็คล้ายคลึงกันกับ ชีวิตที่ยกตัวอย่างให้ ในแบบที่สองลูก เกิดมาตามกรรม แต่กรรมนั้นดันเป็นกรรมไม่ค่อยดี จึงส่งผลมาครอบงำติดตาม ทำให้ลูกนั้นเหนื่อย ในการทำความดี และ มักจะพ่ายแพ้ ต่อกรรมเก่า กับสิ่งไม่ดี กิเลสตัณหาเหล่านั้น อยู่บ่อยๆ ฉะนั้น ต่อจากวันนี้ไป ให้เริ่มต้นใหม่ เราไม่ต้องสนใจ ว่าทำดีไปแล้วเท่าไหร่ อย่าไปหลงยึดมันลูก ทำต่อไปเรื่อยๆเถิด แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเอง ถ้ามีน้ำร้อน เราไม่ต้องสนใจว่ามันร้อนเท่าไหร่ กาลเวลาจะช่วยให้น้ำร้อนนั้น เย็นลง การเติมน้ำเย็น คือการ หาแต่สิ่งที่ดีทำแต่ความดีมาเติม โดยไม่ต้องสนใจว่า ตนนั้น โดน วิบากกรรมเก่าครอบงำให้เร่าร้อนอยู่ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น จงทำแต่ความดีก็พอ เมื่อเราไปสนใจ ว่าทำดีแล้วทำไมเจอแบบนี้ ทำดีไปก็เท่านั้น ก็จะยิ่งทำให้เราท้อใจและตกเป็นทาสของสิ่งไม่ดี กรรมไม่ดี กิเลสตัณหา จนทำให้เราผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เลยกลายเป็นทุกข์เช่นนี้ โยมหนุ่มเอ๋ย เดินต่อไปเถิดลูก เดินต่อไปด้วยการทำความดี สิ่งไม่ดีทั้งหลายจะพ่ายแพ้ไปในที่สุด
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาชี้ทางสว่างให้กับโยมหนุ่ม และลูกเองก็เข้าใจชีวิตแล้วเจ้าค่ะ ว่าชีวิตของคนเรามันถูกกำหนดมาจากกรรมเก่าและกรรมใหม่ ฉะนั้นการที่เราอาจจะยังไม่ดีหรือทำดีไปยังไม่เห็นผล นั่นก็เพราะว่าเรายังมีความดีน้อยเกินไป ก็เลยยังไม่เห็นผลเจ้าค่ะ สาธุ